กินน้ำกับแม่ก่อน อร่อยไหมคะลูก กินน้ำด้วยกันค่ะแม่ลูกเขากินน้ำด้วยกันค่ะ เอ้ยอร่อยเอ้ย แม่อาบน้ำให้ เอาละ มาแล้วมันเก่งแล้ว มาแล้วมันนี่แล้ว มันเก่งแม่แล้ว มาทางนี้ ถูต้นไม้แล้วลูกแล้วถู ถูถู ดูดูเล่น <laughs> เดี๋ยวพังนะลูก น้ำถูตัว ถูตัวแล้วลูกถูตัวแล้ว เออคือทำอะไร ทำอะไร baibua ทำอะไร แหม ชอบแท้ๆนะปีนป่ายนี่ค่ะดู <laughs> ชอบปีนป่าย ถูตัว ถูตัวแล้ว ถูตัวไหม ตอนเย็นก็อาบน้ำ อาบแล้วแต่ฟุตบอล เตะบอลก่อน เฮ้ยเฮ้ย ฮ่า เตะบอลให้แม่แม่ดูทีนี้ อาบน้ำเสร็จหนูก็มาเล่นฟุตบอลค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ทาแป้งก่อนแล้ว อาบน้ำเสร็จทาแป้งก่อนเลย ว้ายไปเก็บลูกบอลมาลูก จ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดียามเย็นค่ะบอกแม่แม่เถอะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ว่าไงจะคุยอะไรกับแม่แม่ คุยอะไรลูกหื มีอะไรจะคุยกับแม่แม่คะ <laughs> เก็บมาเตะมาดีๆลูก ตี เตะดีๆลูกเตะดีๆ เอ้าเตะถอยหลัง <laughs> เตะถอยหลังบ่เอ้า เอา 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 นอนทับละ โอ้ยเด็กวัยจะขวบ ย่างสองเดือนแล้วค่ะ อาบน้ำให้ก็มานอน กิ้งเกือกกับลูกบอล คู่ใจ ดูค่ะ เล่นลูกบอลคู่ใจเขา เอ้ยดูค่ะ เต็มจอแล้วลูก น้องbaibuaรู้ตัวไหมลูกเริ่มเต็มจอแล้วนะคะแม่แม่จ๋า ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะที่แวะมาเยี่ยมหนูน้อยของเราค่ะ ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมเด็กอ้วนนะคะสวัสดีจ้าก่อนสวยๆเร็วๆคนเก่งเร็ว ขอบคุณแม่ๆที่แวะมาเล่นกับหนูนะคะแวะมาทักทายหนูbaibuaกับคุณแม่ใบเตยนะคะขอบคุณค่ะ